สวัสดีครับผม สวัสดีน้องๆชาว Dead by Daylight Dead by Daylight กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ skin มาใหม่ทั้งที The Unknown ตัวผมเนี่ยไม่คิดว่าผมทำคลิปไปอ่ะยอดวิวมันจะเยอะ แต่ว่าคลิปที่แล้วอ่ะยอดวิวดันเยอะครับ เออผมก็เลยแบบเฮ้ยหรือว่าน้องๆเนี่ยชอบดูเจ้า The Unknown กันนะครับ และวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่น The Unknown และน้องๆขอกันมาเยอะว่าคลิปเดียวมันสั้นเกินไปอ่ะพี่ขอแบบสองคลิปได้ไหมผมก็เลยจัดให้ครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจัดให้แบบสองคลิปเลยแต่ว่าคลิปแรกกับคลิปสองเนี่ยเซต perk จะค่อนข้างแตกต่างกันนิดหน่อยเพราะว่าผมอยากลองเล่นหลายๆสายดูนั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยมี skin มาใหม่นะเจ้า The Unknown เนี่ยดูดิ คือ skin มันมาในรอยแยกใหม่ ผมก็เลยแบบว่าลองเอามาใส่ดูเพราะว่าผมก็เก็บเลเวลรอยแยกได้นิดๆหน่อยๆแล้วได้ skin มาใหม่ครบเซตแล้วก็เลยเอามาเล่นเลยนะครับผมสำหรับเซต perk อันนี้เป็นเซต perk เกมที่สองนะครับผมจะลองเอากลืนกินไปใช้ดูนะซึ่งมันเป็น perk ที่ใช้ค่อนข้างยากนะ perk เนี่ยคือมันมีมาในเกมทีไรเนี่ยพังก่อนตลอดไม่เคยที่ได้ใช้แบบมีความสุขนะครับแล้วก็เกมแรกเนี่ยผมจะเอาเซต perk นี้ไปนั่นคือแขวนและเครื่องระเบิดกระทืบแรงกระทืบออร่าแล้วก็บาร์บีคิวส่วนมากเนี่ยก็จะมีทั้งถ่วงเครื่องแล้วก็เอาไว้หา sur เนาะก็เซต perk เนี่ยผมว่าค่อนข้าง balance แต่ว่าเซต perk นี้เนี่ยผมพยายามปรับให้มัน balance มากที่สุดก็คือมันเอาไว้ไล่ล่า sur ก็ได้ก็คือเรามีกระทืบเร็วนะครับกระทืบไม้เร็วเนี่ยมันเอาไว้บีบพื้นที่ได้ค่อนข้างดีมากๆเวลาที่เราเจอ sur นะครับแล้วก็เวลาที่เราได้แขวน sur เสร็จเนี่ย sur จะติดสถานะไม่รู้ตัวก็คือเขาจะโดนคำสาปของเล่นเขาจะติดสถานะไม่รู้ตัวจนกว่าเขาจะทำลายโทเทมไฟของตัวเองนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเขาไปพังโทเทมเนี่ยเราสามารถจุดได้ด้วยนะครับการที่เรายิ่งจุดโทเทมเยอะเนี่ย sur มันก็จะเนี่ยได้รับผลตามนี่เลยนะน้องๆลองกดหยุดคลิปแล้วก็ลองอ่านดูก่อนได้นะแล้วก็นี่ครับ perk key หลักในวันนี้ผมจะใช้กลืนกินให้ได้ผมจะเก็บให้มันได้ห้า stack เอาแบบเบิ่มๆเลยให้ sur มันไม่ได้เล่นแล้วโดนผมโมลิแบบเบิ่มๆเลยนะมาดูดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยผมจะได้ใช้กลืนกินความหวังอันโหดร้ายนี้หรือเปล่ายังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับโดยการกดไลค์ให้ด้วยนะครับจะเป็นยังไงไปรอดูกันในเกมเลย let's go จัตุรัสกินวิวโอ้โหไอ้ด่านนี้เอ้ยผมเพิ่งสังเกตมันมีธนูปักด้วยเหรอดูดิ ที่ท้องอ่ะ ผมว่าตัวนี้เอาจริงผมว่า killer มันมีความแบบ แอบฮาอยู่นะ ลองมองดูไกลๆครับอาจจะมี sur เกิดแถวๆนี้หรือเปล่า ไม่มีครับ บ้านเล็กมีเปล่า เดินมาดูก่อน มันมีคนยืนฟรีตัวฟรีตัวหนึ่งอะดิ ตัวฟรีผมซัดหมดนะไม่สนนะตัวฟรีซัดหมดนะไม่พร้อมแล้วเข้ามาเล่นเกมทำไม killer ไม่ใช่พระจะได้มาต้องแบบว่า อภัยให้ จำหน้าเธอมาตอกในฝัน แล้วคนนี้แบบชื่อแบบ ไทยไทย อ่ะโอเคเขาดิ้นแล้วครับแสดงว่าเขาเข้ามาแล้วแต่คุณพลาดแล้วนะ อืมอันนี้คือเขาอาจจะต่อให้ผมก่อนนะเขาอาจจะฝีมือตึงจัดอะไรอย่างนี้นะ แขวนเครื่องระเบิดโอเคครับอยู่ตรงนู้นโอ้โห เผลอๆเสร็จนะน่ะจุ่มกันกี่คนวะน่ะ ปั่นกันหลายคนมากๆครับ หามุมก่อนหามุมยิงคมๆก่อน ย้อยๆโบ๊ะ เสร็จนะเนี่ยโอ้โหแข็งต่อปะเนี่ยแข็งขืนฝืนธรรมชาติ จัดมาเด็ดเจ็ดย่านน้ำ เวอร์เวอร์ไอ้นี่ไปเวเวอร์แล้วยิงไปย้อยๆโดนหัวไปก่อน แล้วผมวับดักหน้าตึงๆไอ้นี่ยังงงอยู่ผมอยู่ไหนเอ่ย ฮึบ อืมนี่ไงโดน slow motion slow mo เธอ slow ใครแล้วเออ อืมมานี่ดิ มานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิมานี่มานี่ดิมานี่ดิ หมัดนี่นี่ดิ มานี่ดิไอลีออน ลีออนไอเคนเนดีเหรอมึงอ่ะหื คุณลีออนโอ้โห แล้วมันไปเวคมซะแล้วไงน้องๆ ถึงไม่ใช่มีนะแต่เฮ้ยมันมัน warp อย่างนั้นวะน่า เฮ้ย ผมว่าไม่ใช่ละ มัน warp เกินอ่ะ ชิงก่อน ไม่โดนอีกเหรอกูชิงขนาดนี้ยังไม่โดนอีกเหรอ โอเคโอ้โหมันแหลกอะไรขนาดวะเนี่ยลีออน เดี๋ยวนะ โอเคชื่อมันผมเห็นละค่อนข้างจีนเลยครับ ไม่รู้ว่าจีนโอ้โห ปั่นไฟต่อหน้าต่อตา เวอร์เกินไป โอเค ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะไม่แขวนเสาขาวนะครับลีออนผมแขวนเสาธรรมดาไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่าค่อนข้างใกล้แล้วไปปั่นบ้านใหญ่นะเมื่อกี้เห็นแล้วนะครับ กระทืบปุ๊บ กระทืบปุ๊บ warp มา โอ้โห กะจะชิงเข้าหน้าต่าง กะจะชิงเข้าหน้าต่างไงประเด็น คือบางทีก็แอบเสกโอ้ยเนี่ยมัน warp จริงๆนะเห็นปะ คือมัน warp หรือกู lag หรืออะไรเนี่ย โอเคครับโดนไปก่อนหนึ่งทีครับ คือบางทีก็แอบสงสัยนะว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไร กับความแหลกนี้ ไม่โดนอ่ะ โหเซ็งว่ะ มันปิงเท่าไหร่กันวะเนี่ย ปิงมันก็ดูไม่ได้หนักมากนะ แต่ทำไมมันดูแหลกกันจังอะ โดนดิทีนึง หลอนเลยจับท่าเธอมาตอกในฝัน ผมว่าหลอนอยู่มั้งแก ผมว่าต้องมีหลอนกันบ้างอะ มีคนกำลังมาครับ ใครเอ่ย จุกหน่อยจุกหน่อยเพื่อนจุกหน่อยจุกหน่อยขอจุกหน่อยน่ะนะ อ่าได้วิ่งมาหาเลยเหรอไม่จุกแต่วิ่งมาหาเลยเหรอ แล้วมันมีคนไง มันมีคนอยากเล่นไง มีคนอยากเล่น อยากจะเล่นใช่ไหมได้ผมจัดให้แบบเบิ่มๆเลย อยากจะเล่นมากๆโดนดิ ยังไงเล่นต่อเมาวนได้นะรอบเดิมอะถ้ามันจำเป็นอะ อืมอยากจะฟาดเว้าเหลือเกินจะบอกว่าฟาดเว้าเป็นว่างั้นน่ะนะ ใช่ไหมหนุ่มบายครับผม เมื่อกี้กระโดดแบบ ฟาดเว้าด้วยนะเป็นนะถือว่าคม คือมันแหลกอ่ะคือบางทีมันเซ็งนะฮะเวลาแบบเห็นเซอร์วิ่งวับๆเนี่ยคือเราไม่รู้ว่าแบบเอ้ยเราควรทำยังไงอ่ะ คือมันก็ จะว่าไงมันก็ไม่ใช่ความผิดเราใช่ปะล่ะ โอเคเครื่องเอ้ยโอ้โหมันมีคนมาปั่นต่อ จำหน้าเธอมาตอกในฝัน กระทืบแรงครับเราอ่านออร่าไปก่อนนะ โดนแน่นอน หนึ่งที อีกทีหนึ่ง ก็ไปหวัน ฮึบ อือหือแทบจะวิ่งชนกันอยู่แล้วลูกพี่ โอเคเครื่องบ้านใหญ่ใกล้เสร็จนะเผลอๆน่าจะเสร็จ เพราะว่าเขาได้ปั่นฟรีค่อนข้างนานนะเครื่องบ้านใหญ่ เดี๋ยวเราขึ้นจากลายนี้เลยลายข้างๆเลยให้เขาโลกเลย เนี่ย เพราะว่าปกติอะ killer เขาจะขึ้นจาก ข้างหน้าบ้านกันใช่ปะ ผมขึ้นมาลายนี้ไง นี่ไงเอาดีโอ้โหโอ้โหเกินไปเกินไปเกินไป เกินไป เกินไป ถ้าจะปั่นขนาดนี้อะนะ ก็ต้องคุยกันยาวหน่อยอะจริงๆถ้าจะปั่นขนาดนี้ต้องคุยกันยาว มีคนปั่นต่อเปล่าเครื่องเนี้ยไม่มีนะ เอาระเบิดขี้มูกไปแปะ โบ๊ะไปก่อนหนึ่งเทือ นี่ไงระเบิดขี้มูกไปแปะ warp มาหาแบบ surprise motherfucker เอาได้ดิ อังรอด้วย เดี๋ยวได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้นะบอกก่อน ได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้อยู่แล้วไม่ต้องห่วง มันมองใครอ่ะหาใครอ่ะ หาใครหนุ่มหนุ่มหาใคร ลีออนป่วนเหรอลีออนป่วนเหรอ ลีออนลีออนป่วนลีออนลีออนป่วน โดนเออคมคมเดี๋ยวนะ นอนหมดเลยเหรอ นอนสี่เลยเหรอ เฮ้ยผมว่าไม่ใช่ละ มันต้องมีคนที่แอบไปนอนหิวเลือดป่ะ เอ้ยใช่ดินอนหมด โอเคคมเพราะว่าจำได้ว่าบนบ้านใหญ่นะเราตีล่วงลงไปคนนึง แล้วก็ลุงเอสครับลุงเอสไปล้มอยู่ขอบ map นะ เดี๋ยวนะชุดเดียวชุดเดียวจบเกมเลยเหรอ โอ้โห คือชุดเดียวจบเกมเลยเหรอ เวอร์ไปนะบางที บางทีเจก็เวอร์ไปเนี่ยมีคนอยู่ตรงบ้านใหญ่ใช่ปะคนหนึ่งผมจำได้ครับ แล้วก็มีตรงบ้านเล็ก โอเคเดี๋ยวเราแขวนคนบ้านเล็กก่อนเดี๋ยวเราเข้าไปเอาคนบ้านใหญ่ขึ้นนะ จบเกมสองเครื่อง ตึงอยู่นะ อืมหมายถึง ping อ่ะตึงอยู่ หมายถึง ping อ่ะตึงตึงนะ เดี๋ยวผมจะลากไปไกลๆหน่อยนะเพื่อให้เราได้ระยะของบาร์บีคิวนะครับ เฮ้ยไม่ต้องไกลมากหรอกเอาต้นนี้เลยก็ได้ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ โอเคครับเห็นอยู่ นี่ครับ warp มาหาเลยอีกาขึ้นหัวแล้วเพื่อน แขวนทีเดียวรอบเดียวครบเลยคือเขาเอาจริงว่าผมว่ามันตีเนี่ยเล่นเหมือนโยนโยนยังไงไม่รู้เนาะเกมมันไวไปหน่อย เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกเกมดีกว่านะเพราะว่าเดี๋ยวนี้น้องๆก็แบบขอสองคลิปอะไรอย่างงี้ ก็ได้เลยครับขอสองคลิปแล้วผมจัดให้ ขอคลิปเดียวมันไม่แบบ มันมันไม่หนำใจใช่ไหมล่ะก็สองคลิปไปเลยเพลินๆนี่ยิงคลิปบุกอัด สามศพตึงๆเฮ้ยเดี๋ยวนะ มีรอยสักด้วย มีรอยสักผีเสื้อคือเสียงผมตอนเนี้ยมันแห้งๆหน่อยนะพอดีแบบช่วงนี้ก็ stream ค่อนข้างบ่อยเนาะ stream เยอะ เสียงก็จะแบบว่าแห้งๆอ่ะเหมือนแบบเสียงจะแหบยังไงไม่รู้แต่ว่า เดี๋ยวผมจะพยายามดูแลตัวเองแล้วก็ save เสียงให้มากกว่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูแต้มกันหน่อยนะครับว่าแต้มจะได้เท่าไหร่อะไรยังไงเอ่ยปั๊บมุ้ยสองหมื่นเจ็ดแต่เซอร์ดูดิหมื่นหกหมื่นสองหนึ่งหมื่นหมื่นเดียวโอ้ยมีบิดเบือนด้วยนะครับบิดเบือนเนี่ยมันจะปรับมาใหม่แล้วนะแล้วก็โอ้โหแทงหลังแทงหลังแต่ไม่มีใครเอามองไม้มาเลยเนี่ยเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับปกติมองไม้ค่อนข้าง meta นะเออแต่ว่าเซตเนี่ยก็เซต meta แหละก็ตึงค่อนข้างตึงนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ขนามือผมไงเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกเกมเลยดีกว่านะครับ let's go ลงเหล็กแห่งความทรมานบานตะไทยนะฮะคือตานี้ผมอาจจะปรับเปลี่ยน perk หน่อยนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าไอ้เซตนั้นมันเก่งแต่ว่า มันอาจจะไม่ได้ท้าทายอะไรผมมากไงผมเปรับปรับเปลี่ยน perk เลยผมเจอแล้วด้วยครับเซอร์ มีซ้ายมือครับเราไล่คนที่ตำแหน่งไม่พร้อมจุกดีกว่านะครับนี่เลย พร้อมไม่พร้อมไม่พร้อมก็ไล่เลยครับชอบเลยคนที่แบบไม่ค่อยพร้อมเนี่ยเนี่ยไอ้พวกยืน act อย่างไอ้พวกพร้อมๆเนี่ยไม่ไล่ครับ ธรรมดานะ ไอ้พวกพร้อมเราไม่ไล่คนที่ไม่พร้อมเราไล่นี่แหละ concept เราครับ อืมมาปั่นเครื่องนี้ต่อเหรออืมจะจูบ้านเล็กกันดิใช่เปล่า นี่ ดูมัน มัน act จังวะใครวะเนี่ย ใครมัน act เกิน เอาโดนด้วยเอาคมไงอืม คือคุณคมไหมไม่รู้แต่ผมคมไง ถึงไม่ใช่มีนาแต่ผมคมไอ้นี่มัน act จัดน้องๆดูดิ มันเป็นใครมาจากไหนวะชื่อเสียงเรียงนามนี่ไง นี่ไง นี่ไงแอคเหรอแอคเหรอ ขอคมคม ขอคมคมขอคมคมหน่อยดิให้เหมือนหน้าตาอะไรอ่ะ อะไรอ่ะยืนมองแล้วผมทำหน้าแบบอะไรอ่ะ
อะไรอะ
นี่ไง อยากจะแอคเหลือเกินนะผมจัดให้ครับ ไปก่อน ติดสถานะบ่หูโตไปก่อน มีปะ อุ้ยสวย สวยครับผมขอกระทืบก่อนตอนนี้ผมได้สถานะของกลืนกินมาแล้วหนึ่งครับ เราก็วิ่งดักลายนี้เลยไม่รู้ว่าเซอร์จะวิ่งมาหรือเปล่า โอเคครับวิ่งกลับไปทางนู้นครับ warp กลับมาตึงๆไง warp กลับมาตึงๆไง แล้วผมปั่นไซโค้งไม่โดนไม่เป็นไรครับเป็นการบีบพื้นที่ครับผม แล้ววิ่งเข้าตรงนั้น วิ่งเข้าข้างๆบ้านใหญ่ใจเกเรไม่เคยคิดที่จะเปไม้ ไปไหนละ ออกซ้ายผ่านตลอดโดดไหมไวหรือเปล่า perk light มีไหม perk light ก็เหมือนจะมี อุ้ย นึกว่าจะปาโดนหัวนะเมื่อกี้ เอ๊ะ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 มิเคล่าสวัสดีครับ baby แล้วเขาโดดจริงไปเลยครับมิเคล่า combo อย่างนี้เลยเหรอเพื่อน ผมเดินแบบตรงๆเลยนะแบบไม่มีเบ้เลยนะ ซัดไปก่อนหนึ่งทีครับ โอเค เราได้กลืนกินมาหนึ่งขั้น แล้วก็ โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุกอืมคอมพิวเตอร์ทำอย่างนี้กับผมคือบางทีอ่ะตอนเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่าอัปเดตการ์ดจอหรือว่าอะไรนะมันแบบมันจะมีการกระตุกกระตุกเบาๆนะ Dead by เกมอื่นถามว่าเป็นไหมไม่ค่อยมีนะ เราไปจุดโทเทมก่อน การจุดโทเทมถือว่าเป็นการถ่วงเกมอีกแบบหนึ่งนะฮะ โอเค ผมจะมาดูเครื่องนี้เลย มีนะ ตู้เหรอ เดี๋ยวเอาตัวตัวจูเก่งตัวจูเก่งเข้าตู้ซะแล้วปะโท ตัวตึงตัวตึงไม่จุกแล้วเหรอตัวตึง แหมตัวตึง ตัวตึงไม่ไม่จุกเลยปะโถ ไปเข้าตู้ซะแล้วไงตัวตึง ตรงนี้มีคนเปล่า วาร์ปดักลายนี้ก่อน เอ๊ะ ลายนี้ก็ไม่มีเหรอ เอ้านึกว่าจะมีซะอีก ตอนนี้ ถ้าเราตีครั้งต่อไปติดสถานะแล้วนะฮะ เอาชักปลั๊กเลยโอ้โหตัวตึงแหมจูแอคสาวชักปลั๊กไปแล้วหนึ่ง step ครับ อะเถอะ ไอเราก็คิดคิดว่าจะแน่ไงประเด็น ใครอะเมื่อกี้ อืม อันนี้บอทเหรอ แล้วเรียบร้อยไปเลยตัวตึงตัวตึงประจำทีมไปเลยมีแทงเปล่าตัวตึง อืม ไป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  ไม่ได้ตึงเลยไอเราก็คาดหวังนึกว่าจะตึง ที่ไหนได้ก็ดึงตอนต้นเกมไง โอเค ตอนนี้กลืนกินเรายังมีเห็นไหมเราติดสถานะวิ่งไวอะเนี่ย เราวิ่งมาหาเลย อุ้ยหาเซอร์ไม่เจอแล้วน้องๆ โธ่ โธ่เอ้ยมีคนไปจุดโทเทมครับ มีคนไปพังโทเทมผมสิพูดผิด ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวเจกลืนกิน กลืนกิน perk ที่ไม่มีอยู่จริงเดี๋ยวก็โดนพังแล้วใช่ปะ เอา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  พังโทเทมเสร็จแล้วเนียนซะแล้วไง อ้าว เราเล่นเนียนเราเล่นกันเนียนเลยทีนี้ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยขอโทเทมมาเนี่ยเก็บไว้หน่อย มีคนครับ ขอใช้หน่อยดิกินกินเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะพังโทเทมกันอย่างเดียวเลย ไม่มีใครปั่นแล้วอะคือแบบติ่มกันจะจัดเลยดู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 คือติ่มอะไรกันขนาดนั้นมาโถ ขอตึงๆหน่อย ขอจุคมคม ขอจุคมคม ยัดเลยยัดเลยเรียบร้อยเรียบร้อย ไม่ยอมจูกันใช่ปะล่ะหืม ก็โดนไปดิกินกิน ไม่ยอมจูกะจะแอบกันแล้วไง คือไปโทษไอ้คนที่สองเลยนะไอ้เคสเลยนะ คือทำแอคแกตอนแรกอะทำแอคเหมือนจะจุกเป็นนะแต่จริงๆไม่ได้จุกตึง จุกไม่ได้เป็นนะฮะ โอเคผมมาดูเครื่องนี้ก่อนนะ ไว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  อ่าเนียนเหรอตอนแรกเนียนเหรอ แล้วตอนนี้ติดสถานะวิ่งไวครับเห็นไหมกลืนกินเรามันก็มีสถานะแฝงมันทำให้เราวิ่งไวขึ้น หุยเราวิ่งไวโอ้โหเราจะติดหลังแล้วไงจะติดหลังแล้วไง เป็นเรื่องละทีเนี้ยเป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้วโอเคสวยอีกขั้นหนึ่งครับผมจะได้โมลิเซอร์แบบ non-stoppable แล้ว warp มาเลย มีครับขวามือขวามือขวามือ เหมือนมีรอยเท้าอยู่แล้วเนี่ย เอ๊ะเฮ้เฮ้เฮ้ ไม่ครับ ไม่ครับแล้วทืบไวไง ทืบไวบีบพื้นที่ตึงๆไง ทืบอีกทืบอีกทืบอีก เอาแล้วไงไปอีโก้ซะแล้วไงไปอีโก้ซะแล้วไง โดนโมลีได้แล้วนะเนี่ยตอนเนี้ย สวัสดีครับ baby สวัสดีครับรู้ I know you ครับ moonwalk จนแบบจะวิ่งชนเซอร์แล้วอะล่าสุดอะผมอะ เฮ้ยยัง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 เอาโลกเลยโลกเลยโลกแล้วหนึ่ง โลกแล้วหนึ่ง ทื่อไม้ไวครับบีบพื้นที่ คือตราบใดที่เขาอยู่เนี่ยเขาไม่สามารถที่จะใช้ได้ครับ เขาไม่สามารถที่จะ เอ้ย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 เดี๋ยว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 น้องน้องดูความคมผมนะ ดูความคมผมนะ ฮึบเคคมมันล่ะ
อะไรอะ
คมมันล่ะ คมมันล่ะ ไม่ใช่มีนาแต่ก็มีคมเหมือนกันครับผม เอาแล้วไงเป็นเรื่องแล้วทีนี้โดนขังอยู่กับที่เอาดิเอาดิเอาดิ เอาคนที่โลกไม่ใช่ผมคนที่โลกไม่ใช่ผมนะบอกไว้ก่อนนะ เอาเอาเอา เอาแล้วไงเป็นเรื่องแล้วทีนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องละ โดนโมลิทุกคน ฮึบ เป็นเรื่องแล้วครับผมคุณผู้ชมเป็นเรื่องแล้ว กินกินครับไหนได้ใช้ละ มา งาบทีละคนเลย skin มันก็น่ารักนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปน้องๆน้องๆบอกพี่เจมันเอาอะไรมาน่ารักก่อน The Unknown เนี่ย วิ นานๆจะมี moment ได้ใช้อ่ะกลืนกินความหวังอ่ะ ตึงว่ะ ทำไมจารย์เจมันตึงอย่างนี้น้องๆเอาคนนี้ก่อนคนนี้อาจจะคานหนีไปไกลครับ สวัสดีครับเอด้าเอด้าคนสวยมานี่เลย อย่ามา เอด้าบอกอย่าตามฉันมา มาครับ เข้าปากเข้าตาทะลุออกปากเข้าหูเรียบร้อยครับ แตกคนสุดท้าย คนสุดท้ายคานไปไหนแล้วนะ สวัสดีครับมิเคล่าถึงคิวยูแล้วนะ อุ้ย ระบบเซ็นเซอร์อัตโนมัติอีกแล้วเหรอไหนมันบอกว่าแก้แล้วอะระบบเนี่ย ที่แบบว่าจะมีของมาบังมันจะมี มันจะมีแบบ มันจะทำให้แบบผนังมันเป็นรูแล้วมองเห็นชัดแล้วไม่ใช่เหรอ เนี่ยก็ยังอันนี้ก็โดนระบบเซ็นเซอร์อัตโนมัติอยู่ดีนะเนี่ยเรียบร้อยครับ โห The Unknown ของผมกับกลืนกินความหวังที่ไม่เคยเห็นมานานนะได้ใช้แบบเบิ่มๆเลยนี่ไอ้เคสตัวตึงตัวจู๊กดูดูครับตัวตึงนะน้องๆอย่าไปทำตามนะคือไอ้การที่เราแบบมั่นใจในตัวเองอ่ะมันก็ดีแหละแบบเอ้ยฉันเนี่ยจู๊กให้เพื่อนได้นะแบกสาวได้นะแต่มันไม่ทำอย่างที่พูดอะดิเนี่ยจู๊กไม่ได้เลยนะคือ perk เขาตึงนะเนี่ยมีกัดฟันมี perk ไลท์คือกระโดดเงียบด้วยคือกะมาจู๊กเลยคือเซ็ตจู๊กเขาเลยอ่ะแต่มันไม่ไหวกับผมไงคือผมเอาโมลี่เขียวมานะแต่ผมแบบได้ใช้กลืนกินแบบเพลินๆเลย เสริมมันไม่ไหวครับเป็นไงบ้างครับน้องๆชอบหรือเปล่าครับสองคลิปจุใจกันหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วในวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ